ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่โดนผลกระทบไปเต็มๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับสายการบิน Low Cost Airline อย่าง Air Asia ที่เมื่อเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับผู้คนก็ไม่เดินทางก็ทำให้ยอดรายได้ของพวกเขาเนี่ยตกลงอย่างมากและด้วยวิสัยทัศน์ใหม่ของโทนี่ เฟอร์นันเดสนะครับ ซี อี โอ ของบริษัทตอนนี้เนี่ยพวกเขามีแผนที่จะเปลี่ยน Air Asia ให้กลายเป็นแพลตฟอร์มซูเปอร์แอปของอาเซียนนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่มีการทำธุรกิจแบบครบวงจรและที่สำคัญ มันขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและข้อมูลนั่นเองนะครับแล้วเรื่องราวของการ transform ธุรกิจครั้งนี้ของ Air Asia มันเป็นอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับ รายการที่จะมายกตัวอย่าง case study ทางธุรกิจที่น่าสนใจใน อี พี นี้เนี่ย มาว่ากันถึงธุรกิจของสายการบินนะครับ Low Cost Airline อย่าง Air Asia นะครับที่ต้องบอกว่าประสบปัญหาอย่างหนักมากๆนะครับจะเห็นได้ว่าจากการเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้สายการบินเนี่ยแทบจะ ไม่สามารถที่จะบินได้นะครับไม่มีคนมาท่องเที่ยวไม่มีคนมาเจรจาทางธุรกิจกันนะครับแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ถูกผลกระทบจากการแพร่ระบาดไปแบบเต็มๆเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางเอเชียเนี่ยเริ่มที่จะทำการ transform ธุรกิจใหม่นะครับ แน่นอนว่าพวกเขาคงได้รับบทเรียนที่ ถือว่าเป็นบทเรียนที่หนักมากๆนะครับจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แม้จะพยายาม ที่จะประคองธุรกิจแล้วนะครับแต่ว่ามันมันก็เหมือนกับธุรกิจท่องเที่ยวหลายๆธุรกิจนะครับมันไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหานี้ได้แบบง่ายๆนะครับและคงไม่มีใครคาดคิดนะครับว่า มันจะเกิดการแพร่ระบาดแบบรุนแรงอย่างนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนจะมีการแพร่ระบาดเนี่ยต้องบอกว่าธุรกิจของเอเชียก็กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ด้วยเทรนด์การเดินทางแบบ low cost airline เนี่ยถือว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังเข้าถึงผู้บริโภคทั่วภูมิภาคเลยนะครับแอร์เอเชียเนี่ยบินไปหลายๆแห่งนะครับในสถานที่สำคัญที่ท่องเที่ยวสำคัญ ทุกประเทศนะครับในแถบเอเชียหรือจะเป็นทางทวีปอื่นๆนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังๆก็มีการเปิดสายการบินไปยังสถานที่นั้นๆนะครับก็เรียกได้ว่าเอเชียเนี่ยกำลังเติบโตเป็นอย่างมากแต่สุดท้ายมันก็เกิด วิกฤตโควิดขึ้นมานะครับมันไม่มีใครอยากให้เกิดเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อหลากหลายธุรกิจจริงๆนะครับนั่นเองนะครับที่ทำให้ทางโทนี่เฟอร์นันเดสเองเนี่ยเริ่มที่จะคิด transform ธุรกิจใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ธุรกิจ low cost airline เองเนี่ยก็มันไม่ได้มีกำไรมหาศาลนะครับแม้รายได้เนี่ยจะมากมายมหาศาลแต่ว่าเป็นธุรกิจที่มีกำไร margin น้อยมากๆนะครับเพราะว่าแข่งขันกันค่อนข้างสูง แต่พวกเขาต้องมี asset เองที่ดูแลเนี่ยเยอะนะครับ ทั้งเครื่องบินเอง พนักงานทั้งกัปตัน รวมถึง แอร์โฮสเตสต่างๆนะครับ ที่ เรียกได้ว่าพวกเขามีต้นทุนในส่วนนี้สูงมากๆ พอธุรกิจ short ก็คือ แทบจะต้องหยุดกิจการไปเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการ transform ครั้งใหม่ของพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่ามีความน่าสนใจอย่างมากนะครับ ตัวอย่างที่มีการเทคโอเวอร์ธุรกิจอย่าง Gojek เข้าไปนะครับ ไปเสริมแพลตฟอร์มของพวกเขา ตอนนี้เนี่ย Air Asia ได้รวมเอาหลากหลายธุรกิจนะครับที่เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทาง e-commerce fintech หรือ Delivery Service เองนะครับ ซึ่งมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ Air Asia เองเนี่ยตั้งเป้าเป็นหนึ่งใน โอ ที เอ หรือ Online Travel Agency ชั้นนำในภูมิภาคเอเชียนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราจะเห็นได้ว่าธุรกิจ โอ ที เอ ต่างๆนะครับที่มีอยู่มากมายในปัจจุบันเนี่ยพวกเขาก็แทบจะไม่มี asset ส่วนตัวเลยนะครับ พวกเขาหารายได้จาก asset ของ ธุรกิจอื่นๆนะครับ อย่าง Traveloka Booking Agoda เองนะครับ พวกเขาแทบจะไม่มีโรงแรมส่วนตัวของตัวเองเลยด้วยซ้ำ แต่พอมีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ย พวกเขาก็ไม่ได้รับผลกระทบสูงเหมือนธุรกิจที่มี asset เป็นของตนเองอย่าง Air Asia นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในส่วนนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับว่าถ้า Air Asia มาทำ ธุรกิจแพลตฟอร์ม แล้วก็สร้างบริการ โอ ที เอ ขึ้นมาเองเนี่ย พวกเขาจะสามารถแข่งขันกับบรรดาธุรกิจ tech เหล่านี้ได้หรือไม่ อย่าง Agoda Traveloka หรือ Booking นะครับที่เป็นธุรกิจ tech นำนะครับ มี พื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีเป็นหลัก ซึ่งการก้าวเข้ามาทำ โอ ที เอ เองเนี่ยก็มันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะครับ พวกเขามี เครื่องบินของตนเอง มีสถานที่พักต่างๆ ที่พวกเขาเคยมีนะครับ ก็ทำให้พวกเขาได้เปรียบเหล่า โอ ที เอ Agent ที่เป็นแพลตฟอร์มเก่าๆนะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยแทบจะไม่มี asset เป็นของตนเอง รวมถึงธุรกิจอย่าง FinTech เองนะครับ ที่ทางสายการบิน Air Asia สร้างระบบการชำระเงิน รวมถึงหลอมรวมทั้งแพลตฟอร์มนะครับ บริการต่างๆของพวกเขาเนี่ยให้มาเป็น แพลตฟอร์มเดียวนะครับช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถนำเอาคะแนนสะสมของแพลตฟอร์มเนี่ยไปใช้ได้ทั้งหมดนะครับในธุรกิจของพวกเขาที่จะเพิ่มเข้ามานะครับในแพลตฟอร์ม รวมถึงตัวธุรกิจอีคอมเมิร์ซเองนะครับ ร้านค้าปลอดภาษีออนไลน์ของสายการบินเนี่ยก็เปลี่ยนจากการขายพวกน้ำหอมเครื่องสำอางเนี่ยอาจจะไปขายแม้กระทั่งของสดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจะเน้นไปที่การสนับสนุนกิจการขนาดเล็กและขนาดกลางในท้องถิ่นต่างๆ หรือ ธุรกิจอีกอย่างหนึ่งอย่างธุรกิจขนส่งอย่าง Teleport นะครับที่มีการเปิดตัวเป็นเที่ยวบินเฉพาะสินค้าโดยใช้เครื่องบิน เอ สามสองศูนย์ ที่มีการดัดแปลงจำนวนสองลำนะครับส่งขนส่งสินค้าเฉพาะโดยจะทำทุกอย่างให้ง่ายขึ้นนะครับทำกระบวนการจองออนไลน์ให้เป็นเรื่องง่ายเหมือนกับมีการซื้อตั๋วเครื่องบินกับ Air Asia นะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับสายการบินพันธมิตรอื่นๆนะครับเพื่อให้การขนส่งเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดและต้นทุนต่ำที่สุดสำหรับลูกค้าของพวกเขานั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็มันต่อเนื่องกับการที่พวกเขาไปซื้อกิจการของ Gojek มานะครับที่ช่วยให้สินค้าเนี่ยส่ง door to door ได้เลยนะครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับเป็นบริการแบบครบวงจรตั้งแต่การขนส่งทางอากาศไปจนถึงการขนส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยทีเดียวซึ่งผมเองก็มองว่าปีหน้าเนี่ยแอร์เอเชียก็น่าจะเริ่มกลับมาทำธุรกิจ low cost ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าพวกเขาจะเสริมด้วยแพลตฟอร์มใหม่ๆรูปแบบการจองแบบใหม่ๆนะครับที่มีการประสานบริการต่างๆเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะทำให้พวกเขาเนี่ยได้เปรียบคู่แข่งมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อการบินพาณิชย์เนี่ยกลับมาเปิดให้บริการแบบมีการท่องเที่ยวแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งซึ่งดูเหมือนว่าในอนาคตเนี่ยแอร์เอเชียเองเนี่ย ก็จะไม่ใช่ธุรกิจสายการบินเป็นหลักอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าพวกเขาตอนนี้เนี่ยกำลังมุ่งสู่การเป็นธุรกิจเทคโนโลยีแพลตฟอร์มแบบเต็มตัวนั่นเองเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าการ transform ครั้งนี้ของพวกเขาเนี่ยจะประสบผลสำเร็จได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นอีกนะครับหากเกิดวิกฤตเช่นวิกฤตโควิด สิบเก้า พวกเขาก็สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้นั่นเองในอนาคต สำหรับเรื่องราวของการ transform ธุรกิจของ แอร์เอเชีย ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราว Case Study ทางธุรกิจที่น่าสนใจก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางนึงในส่วนของ ไลน์ แอดนะครับที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ